เนี่ยแหละฮะครอบครัวนี้น่ารักเสมอใครติดตามใน YouTube นะคุณเปิ้ลคุณจูนนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคุณพ่อเปิ้ล นาครนะครับได้ออกมาโพสต์ภูมิใจฮะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนฮะอย่างน้องออก้าโอ้ดูสิฮะ โค้งแหมสุดยอดจริงคว้าที่1ครับเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย 2022 นะฮะจากสนามแรกมาครองได้สำเร็จและก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่ล้ำค่าให้กับคุณพ่อเปิ้ลด้วยล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมมีเรื่องให้คุณพ่อเปิ้ลและแม่จูน กษมาภูมิใจย้ำขึ้นไปอีกนะครับกับความมีน้ำใจของลูกชายนะครับโดยทั้งสองเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปที่น้องออก้าครับช่วยเหลือเพื่อนที่ตกน้ำระหว่างการแข่งขันพร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายนะครับว่า วินาทีออก้าช่วยเพื่อนคู่แข่งตกเรือแข่งก็ส่วนแข่งมิตรภาพก็ส่วนมิตรภาพ และคู่แข่งของเขาคือทุ่นและเวลาในสนามแข่งเท่านั้นนอกนั้นคือเพื่อนของออก้าทั้งหมดธรรมชาติและประสบการณ์พ่อแม่ทุกอย่างสอนเขาไว้หมดแล้วมีน้ำใจไม่ว่าจะในสนามหรือชีวิตจริงความดีมีน้ำใจจะอยู่กับเขาตลอดไปร้องไห้อีกแล้วแม่ปลื้มใจรักที่สุดครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามเราที่ Entertainment Day นะฮะผ่านช่อง True Insight ครับ นอกจากนี้นะฮะเราก็ยังมีช่องทาง YouTube ด้วย ก็มีวิดีโอต่างๆเนี่ยอีกมากมายให้ได้อัปเดตกันที่ True Insight ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกันครับ